มีแต่ป่านะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะ พยายาม
พี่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 
ดี <laughs> เด็กกบตัวหนึ่งทุกคนนี่
ตื่น
กลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อทุกคน มื้อนี้ออกมาหน้ามาจูบป่านะทุกคน มาจูบกันหลายคนนะแม่หาพวก น้องเคยน้ำแน่แล้วก็พวกข้างหน้าข้างๆเที่ยงน้ำแน่นะทุกคนเพราะว่าเอาเอาโป้มเพิ่นมาจูบนะเนื่องจากว่าโป้มให้เองยังตายอยู่ยังจูบบ่ทันได้อยู่ แต่ว่าสะออมนี้ยังบ่ทันได้ขึ้นป่านะบ่สบายนะทุกคนบ่สบายเพิ่นขึ้นป่าเลยเด้ ขึ้นไปแรงวาดนี่นะไปกับทีมงานเพิ่นอันมีเบากองแล้วก็เบาซุกนะเพิ่นไปกันสามคน แต่ว่าเพิ่นไปจักไปทางใดแหละ เป็นไปทางผู้บ้านน้องเอียนมั้ง แต่ว่าบ่ได้ขึ้นผู้ทางเฮาเคยไปนะ เพิ่นไปกันมีแต่ผู้ชายเพิ่นเลยบ่ได้เอาสะออมไปนำ ที่แรกตั้งใจว่าสิขึ้นนำกันเบิดสองนะว่านี่ปสิไปนำกันสองคนกับสะออมพอดีบัดนี้ทีมงานเพิ่นมาชวนเพิ่นก็ไปกับทีมงานเพิ่นก่อนนะ ไปบัดนี้ทีมงานเฮาก็ตั้งจักตั้งอิหยังท่าเลยโอ้ได้โป้มจูบแบบอันนั้น แบบยาวๆนะทุกคน แบบนี้บ่ได้เปลืองน้ำน้ำมันได้แบบนี้ แต่ว่าดึงใส่รถไถหั่นนะโป้มตั้งแต่ข้าวตะกี้ ยังมีอีเสยนะ ดูดิ ทุกคนจูบแบบแน่เลย นี่ แบบดึงใส่สายฟ้า นี่ดูพอโป้มกันน้อยๆ จะเห็นยัง เล่นอะไรเด้อ โอ้เล่นอะไรเด้อ หันบ่อะไรเด้อจ้ะ เออกดบาทเบิด โอ้มันเป็นแบบนุ่มๆเนาะ เพราะมันเป็นแบบขีดๆอ๋อ อืม มันนุ่มๆบ่อนนี่มันมันบ่ได้ปาดออกกว้างเอาเอาเอาถีบ เนี่ย เฮ็ดอีหยังเลยแกดอยเนี่ยนะ จะมานั่งข้างเฮ็ดอาปากจะฟออยู่ <laughs> พอจะไปใส่ ฮะ จะสบายดีแล้วบ่ลูก งามๆแน่หนุ่มงามๆแน่ตี <laughs> แม่พัดกับปูดอยนี่ <laughs> เจ้าคือพ่อเพ่งบ่ แต่อยากคือพ่อเพ่งอยู่บ่ โอ้อยากคือพ่อเพ่งแต่อยากรอคือพ่อเพ่งบ่ พ่อเพ่งจะรอบ่ <laughs> พากันนั่งขาน้ำบกนะทุกคนคิดว่าสิจูบเบิดสองน้องเลยตอนที่เฮาสิจูบบางหันแหละเฮาก็สุดนี่สิได้จูบสิได้จูบนะ จูบน้องลุมแล้วเฮาก็ขึ้นไปจูบน้องเทิงน้องนาตอนเลยทุกคน ขนาดมันสิทันเลยแต่ว่าโป๊บแบบนี้สิสิซาจังหน่อยได้เพิ่นว่าบ่ค่อยไหวทออันแบบโป๊บที่เฮาตั้งหั้นนะทุกคนโป๊บใส่รถไถนี่เพิ่นว่าอยากซาเริ่มคอนแล้ว ไกลสิบกเบิดเลย เห็นแต่ปลาซิวนี่แหละเต้น ดูเด้ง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  ฮะเด้
เข้าได้ เข้าได้
ดักไว้ครับ งูบ่ บ่ จะได้ผิด โอ้ซักไว้เนี่ยนะบ่ เอาสวิงไปซักไว้บนอัน ปากอันสายยางนะ โบกโบกโบก น้ำมันเหลืองขอ มีแต่ป่าได้ทุกคนเออทำไม ปลาซิวน้อยปลาซิวกับบ่น้อยแล้วก็จะปลาซิวนี่แหล้ว บ่อนบ่เบี้ยบ่เบี้ยนี่ แต่ว่าปลาซิวนี่สิจะได้ไปสิเก็บเอาได้ทุกคน
นี่เป็นเดียน เราจริง
สูบน้ำลงน้ำมันสิบกเลย เลือดไปนี่เลย น้ำ นี่
มามาทางนี้พี่
<laughs> ลากออกมาดิ
เอาสวิง
เอาบ่สวิงตักเอาไปซิวบ่
จะซื้อมาตรง
เออไปตกอยู่พุ่น ตกเอาไปซิวลอยน้ำแจว หากบไล่ทางหนึ่งเนาะ
เวลาทางเอาขี้ต้มออกก่อนเนาะ
ลุงเรือตั้นเราว่าอยู่ถึง
ฮะ
ตั้นเราว่าอยู่ถึง
ตัวนี้มีขี้ต้มอยู่
เอาลงครับ
ยางมันล่างเอา มึงเอากระของดอกฮะ เดี๋ยวสิเลาะ เบิ่งเก็บเบิ่ง
ยังเลย
อุ้ยปลาดุก ปลาดุกเศร้าเด้อ ปลาดุกนี่บ่หานเด้
ตัวหน่อยมันบอกวักดอกตัวหน่อย
นี่เด้นี่ซ้ำนี่
มันทันจักวักดอก
เยอะแล้ว
มันเห็นแบบหยั่วหยั่วขันจับบ่จ้า
จำนี่แล้วพอดีมึงแขน
หยั่วคอยจับบ่จ้า
ต้มนี่อะไร ไอ้สวิงมาอันนั้นแล้วนะบาน
ถือยิงตักบ่
ทำเนื้อเลยเออสวิงส่วนแล้วก็นั่นลูก
ส่วนปลาซิวเนาะ
เนี่ย ก็สวยบอกให้
โอ้โหแล้วมันถึงไรมัน พันบ่ได้วะ
ตัวนี้จักโง่อีหยัง
ทันแล้ว
นี่ดำๆเลยทุกคน
มันบ่ไรแล้ว
ยังมันอะไรเลย
โง่อีหยังนี่ทุกคนไปหัวกระบอกเลยเด้อ
ก็ไล่ลงมานี่ดิ
หลายหลายเป็นแนวโง่ดำๆ
บ่มีตาเนี่ย
โง่นี่ค่ะบ่ เออเฮ็ดจะได้มันสิหากินเป็นมันบ่มีตา
ยึดนี่บ่ สิสิเอาบ่บ่สิเอาวางเทิงไปได้
ปลาซิว
เป็นตัวใหญ่เลยนี่ มันบ่
ว่า
เอาล่น
ได้หลาย
ว่าอย่างนั้นดอกเอาไว้
เก็บเก็บได้ซำได้ก็เอา
เอาสวิงมาเอาหล่นขวดเอา
เก็บได้ซำได้ก็เอา
โอ้งมปลาใหญ่ดีกว่า
ไปไหมเอาอีกครั้งไปโดนหาอาสวิงกันเอาลูก
เด็กกระปู กระปูกระปู
เนี่ย
เอากระปูก่อน
ในในตัวนั้นปลาขอใหญ่
บ่บ่เห็น
เด็ดเด็ดเด็ด
กระปูนี่
รักมันก็ได้นะ
เอาเอาเอาสวิงลูก
วิ่งเลยนะ
สาสาขวดสวิง เลยเลย
ไม่บอก
ตัวได้มันสิง่ายเฮ็ดเอาโลดเด้อ
จับในป่านี่ ที่มีปลาขาวนี่
เอาชื่อไปนำลูก
นี่ ตัวนี้แหละตัวเส
ตัวใดตัวเสียปลาขาวเหรอบ่
ฮะ ก็หัวเอียน
ตัวนี้ปลากระเดือด
นี่ก็เอียน
ใจเอียน
วายปลาดุก
ปลาดุกบ่ฮะ
เออ
อือ
โอ้
เสียมกันเลย ปากันงุ้มได้บ่นี่
มีบริการสะดวก
เนาะ
รู้คือคือว่า
คืออยู่บ่
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวโลกมันเนาะ
เออมีแต่ลูกมัน
โอ้
เดี๋ยว เอาก็ได้ ก็บ่มีปลาใหญ่เนาะมีแต่ปลาหน่อย
ไป
กับปลาซิว เบิ่งปลาซิวนี่สิเอาสวิงตักก่อน
เอาเอาดัน
เนาะ นี่มันมีแต่ปลาซิวมันสิถืออยู่บ่นี่ โอ้ตัวใหญ่เติบนั่นตัวน่ะ มันก็บ่ถือเลยกุ้งเอาเลยเดี๋ยวนี้ ปลาซิวกับกุ้ง
ว้ายตีหมดเหือเลยหมดเลย
โอ้มือแต่แห่บ่ฮะเตี้ยไหม
โอ้ยป่า
ใหญ่อยู่บ่
ใหญ่เติบนะ
บ่ทันเลยเลยซะ
ตีเจ็บมันอีกเยอะเลย
มีแต่ใส่ซ้ำนี่ ปะโคกัน
ก็บ่ว่าบ่เห็นหาง
ยังค่ะ
ไป
โอ้ปลาดุก โอ้
บูเนาะ คือแล้วคือแล้ว
บ่คือแล้ว ได้บ่พอกินซ้ำ
ประกอบกับจุบเห็นเป็นปลาซิว มันไปเหรอ
อ่ะขึ้นไปเบิ่งน้องเทิงพุ่นแหละ
ไป
ใช้ไม่ถูกลาย
มีแต่ว่าซิวของเอาบ่ได้ มันขอเห็นแต่หัวมันสองๆสวิงตักก็บ่ถือ อิหยังเลยบ่ได้อีซ้ำนี่
ป่านั่นแหละเว้นลก เดี๋ยวเราหมุนอยู่
นี่กระปูบ่ นี่ <laughs> กระปูดีมือแกงมาตับเลย เบือนเบิดแบบนี้
พี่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 
ดี เด็กกบตัวหนึ่งทุกคนนี่
ตื่น
เอาหาขาติด
พอปล่อย
ปลาเด้
มันตาเมาเมา นี่เราจะอยู่อยู่นี่นะ
โอ้ย
อืมอยู่ในหันเนาะ
มันเกือกเนี่ย
คือหักยากแต่โห ใหญ่ปานนั้นบ่ ก็ยังกบก็กบใหม่ โอ้ขี้ลายขนาดพากันเลาะเคลียร์เบิ่งก็บ่เห็นโอ้น้องนี่ขี้ลายค่ะทุกคนนี่ได้เบิดแต่ซ้ำนี่
แน่นอน
บ่พอกินพออยากซ้ำเอ้าบ่ได้ค่าน้ำมัน เดี๋ยวขึ้นไปน้องเทิงพุ่นแหละ น้องเทิงขึ้นฟ้า
เรื่องงานอะไรอยู่บ่
เก่ง ไล่รัวๆ
อยากจะได้ก็คือ
ยายรถไถไปขึ้นเทิงอีกว่านี้ นี่บกเลยทุกคนอีหยังเอียดบนงู โอ้ย
บ่หาเจ้า
ก็เลยว่าเอียด มีจักโตหรือปลา
โมโหกัน เดี๋ยวงูนี่ได้
เกียออกงู โอ้สองโตพุ่นนะ
แค่ตัวในป่าอยู่ตัวในงู
งูงูปลา นี่ปลาอยู่พี่มันอยู่นำกันเอ้า
นี่ตัวหนึ่ง
แล้วอยู่นี่ก็ตัวหนึ่งบ่นี่
ไปไหนสิไปใส่ก็เอ้า
ปลาดุกน้องน้อยน้องเอาเจาะปลาดุก มันจะงูปลาก็เลยไปจักสีงูสับ
อืม
อือ
ใส่ตัวไหน
ปลากลางน้อย นี่ ได้ปลากลางหน่อยตัวหนึ่ง อารมณ์ปลาดุก
นั่งนะ
นี่น้องน้อยตัวนี้ โอ้ยวันนี้จะมันประมาณแล้วมันยำมันยำเนาะ มึงงูก็ได้
โอ้งูนี่อยู่ใช้ก็มีวะ
งู เออสมาลายถึงงูปลานี่น้องหนาโต๊ะ แต่มันก็ขอนเนี่ยเลยทุกคน คือสิบบ่ลายของน้องที่เราจูบไปเมื่อกี้นี่เนาะ ตัวนั้นเป็นผ้าก็คือตอนติดตั้งจักใหม่อีกนี่
<laughs> เฮ็ดไหน
นี่คนติดตั้งเนี่ยละติดบัดนี้
คุณยอ
โหน้ำบกบกบกเลย มาดิ ขึ้นอยู่ น้ำที่ไหลไปไหลไปเลย
หาลงไปหาลงไป
ประกันกับกับหัวใหม่มามันบ่ถึกด่านเมื่อกี้นี่
มันบ่อยู่กับขึ้นไปเทิงมันก็ตกมันก็อยู่ตลอดมันอยู่ทางไหน
อยู่อยู่แต่ว่า
โอ้ยอ่ะ
เอา
มันตกมันก็อยู่เลย
เอออยู่ไป
เอ้า รถไถมันก็สิยากแนวนี้แหละรถไถ
แบบนี้ได้
ทางมันก็ พื้นมันก็บ่ได้ระดับเนาะมันก็บ่เพียง นี่ ออกใหม่ อันนี้ถ้าติดตั้งถึงมันสิยากยากกว่านี้มันก็ขึ้นรถแล้ว ขึ้นแล้ว แป๊บเดียวดอก เพราะว่ามันบ่ได้อันนั้นปานใดมันบ่ได้กว้าง เริ่มคอนแน่เลย โอ้ปล่อยลงไปยาวพุ่นเลย นั่งทาทุกคนบัดนี้ มันยังบ่ทันระบบเลย เอาสวิงมาโตกเบิกปลาซิวก่อนทุกคน เพื่อว่า เพื่อว่ามันมีหั้นนะ โอ้ปลาซิวเต้นออกทุกคน มันเต้นออกในนี่นะ เต้นออกเซยเลยนะ โอ้เต้นออกหลายเต๋อ น้ำคือสิบกเลยบกเลยแน่บกเลย
ไล่ลงยางไล่ลง
บกเลยคือมิจิลี สมัยแห่งสิบ่รักกว่าน้องนั่นอีกบ่ คือบ่เห็นปลาพอโต
อันนี้ละปะโคน
ลงเบิดบ่
ลงเบิดลงเบิด
โอ
ลงทุกค้นทั้งป้าเนี่ย
ยปลาซิวปลาโต่งก็ได้ได้ซ้ำนี่
ลงเจ้ามัน ไปชี้ทายเรื่อง
บ่
บ่หาลง พยันกระปูนี้มืออีกี่ โอ้ คิดว่าลายแท้
เดี๋ยวสิกวดเอาไปสิ
จับงามมันไปก่อนแล้ว
เอาไปควร
ที่ต้มเนาะ
อ้องเก่า
พอเราบ่อยากลงสำแนวนี่
บ่หาเอาบ่
สมลายผุดบ่ ลายผุดบ่
เพิ่นหลายโพด มีแต่ปลาซิวอุ้ยตั้งบ่มีปลาใหญ่เนาะมันลงเบิดบ่
มันดก
แทนที่อ่างบ่นี่ปลาสิขนาด
เอ้า
เพราะว่าอยู่น้ำมันลงมาหนีเบิดนะ
ยังขี่อยู่
แสดงว่าเบิดลงเบิดปลาเลี้ยงปลาหยังก็บ่มีพอโตเลยนี่
บ่ขังเลย
เออเป็นจังซี่เนาะ มีหมองบ่เอาหมองมาหยอดในน้องสา
อืม
เพื่อได้เอาปลามาลาบ
บ่ใช่แหละ
เฉพาะดอกมาจูบสุดนะมันจะบ่ให้จูบแถวมันบ่มีปลานี่หรอก
โอ้ย
จักตายสองอันผู้แปลงจักเบิดมือ บ่ไร บ่ได้เพราะอันซ้ำจะบ่ได้จูบเอาซื่อๆ
ทุกคนเปลี่ยน
อีได้แต่ซ้ำนี้น้องตัวนี้ สองสี่ห้าโอ้ยได้หาตัว จำนะ นี่ กับปลาซิวเบิดเท่านี้
อืมครับ
นี่เรื่องเสียไปล้างก่อนนี่ มาล้างกับขุสวิงอยู่ตรงสระทุกคน ล้างฟองแซง เอ้ย บ่ได้ประมาณแล้ว ปลาซิว บ่พอกินพออยากสับบ่พอได้อู้ได้อีสับ บ่พอเขาสิได้ปั้นกันครับทุกคน ตัวนี้แบ่งไปให้เจ้าของรถกับเจ้าของโปมแหละรถกับโปมเพิ่นนะให้เพิ่นหลายกว่า
มันเป็ดเมื่อวาน เขาลกแบบ บัวเต็มหัวนะเป็ด
เพราะว่ามันได้บ่หลายนั่น
เลี้ยงตาม
ต้องใช้ข้าวหลักจีอีกแล้วนี่
บ่เอาบักอาทิตย์มันบ่เอาดอก
เอาโลดเอาโลด
อาทิตย์บ่ได้
นี่แหละของเราเอาแต่ซ้ำนี่แหละ
เออ
กินเฮาเหลือก็ซิ่วเอ้ยแหละอู้ อู้บ่ได้ก่อย
บ่แล้วลงเบิ่งอีก
ที่สมบักจันปะเต่ากันหน่วยบักจันในดงมาหาเขา ส่วนปลาซิวนี่ให้ปลาแล้วเหลือจักเราเสียจะได้ชุดเรา
มันผาจะ แค่ในคนกิน
โอ้นี่บ่เอามาหา
เออ บักจันกับบักสมโอ เราเหลือจักเราสิอู้จักเราสิก่อยปลาซิว
คิดหมออาทิตย์เด้อหมออาทิตย์สิเกาะหัว
นี่ก็ปลาเต่าเขากันอยู่ แค่จะอยากแค่นั่นละ บักจันเนี่ย ปลาเต่าอะไรก็เกลือไปนัว
นี่สิ
อืม
แซ่บอร่อย
พี่สมก่อนเขาเอง กินแล้วว่าสไป
กินเนี่ย
อืม
เอียงเนี่ย
ปลาเต่าปลาแดก
เลือใส่
นี่อูเลย
ย่างไปบลูกไก่ฮะ
อูปลาซิว
อุปซิวเด้ออุปซิวเด้อแซ่บแซ่บ
เบิ่งมันยังลามได้แหละ
ปานหมกหุ่ง ตำ กินกับอูปลาซิว
โอ้
ให้หมออาทิตย์ตำเขาพานให้หมอ
พอดีเพื่อเมื่อพอดีเบิดจับ
สีมือพอขั้วมันนี่เป็นหมออาทิตย์
ว่ามาดีวะ
เสียบบ่เสียบสุดสาง
สุดสัก
บ่เสียบบ่เสียบให้เพิ่นรับผิดชอบเองเพิ่น คันเสียบมันก็เบิดคันบ่เสียบมันก็บ่เบิด นี่
โอ้ย
อาหารเที่ยงนี่แหละซ้ำนี่เลยนี่กินซ้ำนี้อูปลาซิวกับตำบักหุ่ง
ได้งามไหม
นี่หมออาทิตย์สิกินกับกระปูยิกกระปูเสร็จแล้วได้ มาไม่ได้ยายกินแล้วบ่
มา
มาได้อยากแล้วได้
คุณจะสับไป
สิบสองโมงแล้ว
คอยแห้งผ้าก้นหมูลงไปบ่แล้ว
มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
เออกินแล้วไปเบิ่งก่อนเนาะมัน
อืมอืม
มันเดดแล้วมันลุก
ไปซองมาโหลดพวกเจ้า
ไปเบิ่งน้องตัวลุ่มคือคน
อืม
ไปกวนเอา
ตัวลมพน
นั่นแหละจ้ะ
บุบงก็ได้ตัวถึง
บ่มีบ่
หืม
ไปตัวลุ่มหั่นแหล้ว
มามาแล้วบ่
อย่าพอสนอยซื้อเขาก็นะ
โอ้มัน
เลี้ยงเขาวะดิ
มันบ่พอเขาก็นึงเนาะ
อูปะซิว
ซื้ออยู่แล้ว ซื้อเดี๋ยวไปนี่ เด็กที่เขาโลกเขาเจ้า
มันก็พักสมิก
อืม
นี่แม่อันนี้มันไง เหนือมัน ไม่เอามันขาดมันก็เป็น เป็นเนี่ยกระปูแต่ละตัว
มันก็แนวมัน
ว่าเนี่ยมันต้องเป็น
อืม ปลาหมึกอยู่กับปลาซิว
คุณเราไม่ใจก็ปืน
แต่ละตัวหน่อยๆนะ
นี่เด้
นี่โอ้พอดี
ตัวหน่อยสองตัว
ก็ก็แซ่บได้
มันใส่ออกแล้วบอก
อืมบ่ออกบ่ออก
ตะกี้เนาะปะเนาะ ก็อีโก้
ก็จะก่อยังกินกันมันถูกโลก
ก็น่ะผม
ไม่เอา
กระปูนี่บ่
ว่า
บ้านมันบ่มีนะเขาหลักสัตว์ปกติ
ข่อยไปจ้า
หาไปไกลอย่างยังเครื่องกระทังอยู่
จ้าอยู่บ้านผู้นี่
หาตอนนั่นน่ะ อันนี้บ่มีเลยใช้เขามาหลักสัตว์กลางคืนพอแล้วบ่เห็น
จะสิอย่างแต่ปิด พระมึงเรื่องมึงเรื่องเขียวยังบ่เห็นกระเทินอยู่ปะ โหจะยังบ่
บ่หลายปลาดะบ่ได้ปลาลายเห็นเขาแห่งมักเขามาสอน
เขามาหลักสัตว์
ปลามันเห็นหัวโตนี่
อ้ายสิเห็นเลย
บ่เห็นดอก
แต่ยามหมูหมูสิมาแต่ค่ำ หมูจะมายามใดหมูก็มา
มามันดึกๆคนใดคนนอนแหละ
อุ้ย
เจ้าบ่ได้เห็นได้
เสียจะได้คนนอนหลับ
กินข้าวแล้วแล้วก็บ่มีหยังนอนเล่นบัดนี้ แต่สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้นะทุกคน จะได้กระถาติดตามคลิปต่อไปจักสิไปหาหยังแหน่ล่ะบัดนี้อยู่บ้านนี่บ่คืออยู่ป่าเด้